สวัสดีครับ ผมภูดิศ หาญสวัสดิ์ครับ Young Smart Farmer ขอนแก่น ปัจจุบันก็ประกอบธุรกิจเกี่ยวกับทางด้านการเลี้ยง จิ้งหรีดสดิ้งจิ้งโก่งนะครับ ด้วยฟาร์มมาตรฐาน จี เอ พี จากทางปศุสัตว์นะครับ ทางนี้ต้องขอขอบคุณนะครับสำนักงานเกษตร อำเภอโนนศิลา สำนักงานเกษตรจังหวัดขอนแก่น กรมส่งเสริมการเกษตร และก็กระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับ ที่มีส่วนในการสนับสนุนในส่วนของงบประมาณแปลงใหญ่นะครับ แล้วก็ทำให้ได้เป็นฟาร์มจิ้งหรีด มาตรฐาน จี เอ พี นะครับ ทั้งนี้นอกเหนือจากที่กล่าวมาแล้วนะครับ ก็จะมีหน่วยงานทั้งมหาวิทยาลัยองค์กรต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นมหาวิทยาลัยขอนแก่น มหาวิทยาลัย แม่โจ้นะครับ มหาวิทยาลัยมหาสารคามที่มีส่วนช่วยในเรื่องของการส่งเสริมโครงการโครงงานต่างๆนะครับทำให้ฟาร์มจิ้งหรีดของทางภูดิศบัคฟาร์มนะครับ ได้มาตรฐาน จี เอ พี นะครับ ต้องขอขอบคุณทุกๆหน่วยงานด้วยครับ ขอบคุณครับ